เจ็ดจุดเลยนะครับ
ครับวัดสังลาน
ไพบูลย์สายได้งามครับอีกหนึ่งลูกครับ นี่ครับถ้าเป็นคนติดดินในเขตแห่งนี้ไม่ว่านายกบรรพูดหรือว่านายก
ลายแห่งใจโลเลยนะครับวัดสังลานสทตั้มนะครับท่าน เสร็จแล้วครับท่านนายกครับ ดูนะครับตรวจสภาพแล้วหนูนะ ครับลูกหนูยกสูงๆเลยเพราะว่าเขื่อนด้านเหนือนั้นมันมาคืบกว่าแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้กรรมการบอกว่ามองดูเสาก็รู้แล้ว เสามันไม่ได้ดิ่งแล้วเสามันเอ็นไปตะวันตกแล้ว
ดูนะครับ
ยกสูงๆนะครับนี่วัดสังลานครับ
วัดสังลานครับ
ครับเสียงร้ายแห่งใจโล นะครับ เอาสามัคคีหนูหล่อพ่อชื่อหมอหลำอยู่แพ้ที่สำเร็จเขาค้าผ้าไหมผ้าใหม่ๆก็มีเนี่ยสมัยกูอยู่ป.1กูท่องมาบานเลยกูจำได้ต่อเลยสทตั้มสวัสดีครับ เล่นลูกหนูมีครูต้องหวัดดีเลยมึงเอาไฟเผาตูดกูไหว้กูสักทีเป็นไรไป เอ้ยไปแล้วเว้ยติดฝาหล่อเว้ยสามัคคีหนูหล่อสวัสดีครับโชคดีมีตังค์เฮ้ยไป ไป บินกลับวัดสังหลาอ้าวใครจะกินก๋วยเตี๋ยวก็กินนะตอนนี้เหลืออีก 4-5 ชามเองเพราะนี่มันถือว่าชามเดียว ถ้ามีเยอะเขาคงให้2 ชาม มาแล้วครับออกแล้วครับ มาไปเว้ย คิด แล้วต่อเลยไปสมชื่อนะครับมาติ๊กโฉนดให้ผมด้วยนะครับมาติ๊กโฉนดให้ผมด้วยนี่ อาจารย์เจี๊ยบ27ละ27ลูกที่27สายที่27ลูกที่1ติดอาจารย์เจี๊ยบบางกุดีทองไปแล้วครับอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบใจโลนะครับ สอธรรมโมนะลูกฝาเหมือนกันลูกอาจารย์ นะครับฝาหล่อสามัคคีหนูหล่อเนี่ยกลุ่มเดียวกันหมดนะครับเล่นลูกหนูมานาน เราอยู่ในสืบสานวัฒนธรรมพร้อมแล้วจบแล้วครับสอธรรมโมสายที่12ลูกที่1ตามด้วยสิทธิ์บางตะไน สอธรรมโม เฮ้ยกลับแล้วเว้ยแห่งใจโลจุดแล้วครับจุดเลยไปแล้วเว้ย มา นี่2 เมตรถ้าใครได้ก็เจ๋วละมึง ถือว่าฝีมือเต็มเหนียว ได้ยังไงก็ต้องได้ยอดมีโอกาสได้ มา เฮ้ย มันจะเข้าอะ